การพัฒนาการวิ่งสู่ความเป็นเลิศครับ ตอนนี้ เป็นการเน้นให้สำหรับนักวิ่งที่มีความพร้อมใน สภาพร่างกายที่จะพัฒนาไปสู่ความเป็นแนวหน้ามากกว่าที่จะเป็นนักวิ่งเพื่อสุขภาพโดยทั่วไปแล้วพวกนี้จะเป็นพวกที่เน้นในเรื่องของการแข่งขัน ค่อนข้างมาก
เรียนอ่าน
ปัจจัยมันเราจะต้องให้เขาเข้าใจในปัจจัยพื้นฐาน โดยส่วนตัวของการที่เราจะพัฒนาแต่ระบบอันดับแรกที่เราเน้นมาโดยตลอดซึ่ง พี่พยายามที่จะพูดให้พวกนักวิ่งฟังหรือว่าพวกเราฟังก็คือ เริ่มแรกในฐานแรกที่เขาจะต้องพัฒนาขึ้นมาก็คือการพัฒนาจากระบบไหลเวียนเลือดซึ่งเราจะเห็นว่าการเริ่มฐานครั้งแรกของเราเนี่ยไม่ว่าจะเป็นการวางปรับ1เดือนหรือ2เดือนก็ตามเราจะเน้นในเรื่องของการ ไม่ใช้ความเร็ว แต่เราจะใช้การความต่อเนื่องของระยะทางหรือความต่อเนื่องของเวลา ช้าๆที่เขาบอกว่าวิ่งช้า วิ่งช้าวิ่งนานวิ่งไกลก็คือตัวนี้การไปพัฒนาในระบบไหลเวียนก่อน มันเปรียบเสมือนกับการ คมนาคม ที่จะต้อง สร้างทางหรือว่าแผ้วถางทางที่จะเคลื่อนที่เคลื่อนไหวหรืออะไรก็ตามให้มันเกิดความสะดวกอันนี้ก็เช่นเดียวกันร่างกายของเราเนี่ยการที่มันจะพัฒนาระบบต่างๆได้เนี่ยมันจะต้อง มีการพัฒนาในเรื่องของการรับสารอาหารต่างๆก่อน เมื่อรับได้แล้วต้องส่งได้ ต้องส่งนั่นคือส่งของเสียส่งของสิ่งต่างๆที่มัน เกิดจากการฝึกซ้อมแล้วนำส่งทิ้งไป อย่างเช่นเราให้เขาไปลง200จาก100เองก็ตามซึ่งถ้าเป็นนักวิ่ง ที่วิ่งเป็นประจำหรือความแข็งแรงดีอยู่แล้วเราบอกว่ามันเป็นน้ำจิ้ม
ตรงนั้นเขาส่วนมากเขาจะมาจอดรถ
ปริมาณความหนักความถี่แล้วก็ระยะเวลานะครับพวกนี้จะถูกรวมมาเป็นรูปแบบการฝึกซ้อมเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะ หลังจากที่มีการวางระบบต่างๆหรือว่าวางโปรแกรมการฝึกซ้อมแล้วนะครับตัวอีก2ตัวนี้แหละที่จะเป็นตัวผลักดันให้กับนักกีฬาคนหนึ่งเนี่ยว่าจะประสบความสำเร็จหรือไม่ประสบความสำเร็จหรือว่าโปรแกรมนั้นจะส่งผลได้ดีมากน้อยแค่ไหนก็คือ1การพักและการฟื้นฟูสภาพร่างกายตัวนี้เป็นตัวปัญหาที่สุดของการวางโปรแกรมการวิ่งของประเทศไทยเลยนะในปัจจุบันนี้ที่ไปได้ระดับเอเชียเลยนะ แต่ที่ไปไม่ได้ก็เพราะว่า เขาถูกเหมือนกับการวางโปรแกรมเพื่อ ไปสู่งานใดงานหนึ่งแล้วก็ทิ้งงานใดงานหนึ่งแล้วก็ทิ้งเขาไม่ได้ถูกรับการฝึกแบบต่อเนื่องพอหมดโครงการก็ให้เขาอยู่นี่แหละประมาณ175 185นี่แหละครับ ไอ้ตัวนี้ก็คือวิ่งแบบอึ๊บสั้นๆเลยอ่ะ100 เมตร100 เมตร100 เมตร80 เมตร50 เมตร ซึ่งต้องใช้ความเร็วสูงสุดตัวนี้มันจะไม่ได้เกิดการเผาผลาญในเรื่องของออกซิเจน มันใช้ไกลโคเจนในกล้ามเนื้อ ครับตัวนี้ไม่เกิดแลคติกนะตัวนี้ไม่เกิด นะถ้าระดับ 90 ถึง 100 ของแม็กซิมัมมันก็ อันตรายแล้ว อันนี้โดยนักวิ่งเนี่ยเราจะสังเกตจากอาการของ ร่างกายที่เกิดขึ้นเช่นการหนาวสั่น อาการ หน้ามืด อาการ ตาลายหรือเหมือนมีกระแสไฟฟ้าที่เกิดขึ้น ในดวงตาเวลาที่เขามองระยิบระยับโคลงเคลงหมุนทรงตัวไม่อยู่
เห็นดาว
ตัวนี้เราต้องรีบทันทีเลยว่าอาจจะเกิดจากการที่หัวใจไม่สามารถที่จะสูบฉีดเลือด ได้ทัน อันนี้ต้องระมัดระวังกับมันนะครับ